สิบ อันดับนาฬิกาที่ขายดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบ จะเป็นยี่ห้ออะไรวันนี้เราไปดูกันครับ
ดูให้จบนะครับ ท้ายคลิปมีของแถม สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีครับพี่ตี้สวัสดีครับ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 
วันนี้เราก็จะมีสิ่งที่มานำเสนอท่านผู้ชมครับ คุณยู
ครับผม
ผมส่งให้คุณยูเฮียโชคดูแล้วเมื่อตอนเช้าอ่านยัง
ยัง
ยังมาแล้วเฮียโชคอ่ะ
อ่านแล้วอ่านแล้ว
อ่านแล้วโอเค
<laughs>
คือเราอยู่ในตลาดนาฬิกามาเนี่ยเราเคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าจะบอกว่าเฮ้ยนาฬิกาไหนเป็นอันดับหนึ่งของโลกอ่าแต่ถ้าเราพูดว่านาฬิกาอันดับหนึ่งของโลกมันก็ฟังดู
อืม
เอาอะไรมาวัด
อื
อ่า
ม เหมือนกับที่จะบอกเรา ยี่ห้อเนี้ยแม่งเป็นคือยี่ห้อเบอร์หนึ่งของโลกอ่า
อะไรวะ อะไรดีกว่าอะไรเราเราไม่รู้อ่ายี่ห้อเบอร์หนึ่งของโลกอะไรคือคำว่าเบอร์หนึ่งของโลก
อ่า
โรเล็กเนี่ยผมบอกเลยก็ได้ว่า ได้รับการยอมรับเป็นนาฬิกาอันดับหนึ่งของโลก
อืม
คำว่าอันดับหนึ่งเนี่ยมันมาจากส่วนแบ่งการตลาด
อ๋อ
สมมติว่าเค้กมีก้อนหนึ่ง
อ่า
ทั้งโลกมีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทเนี่ยโรเล็กจะได้ไปกี่บาท
อ่า อืม
อ่านี่แหละครับคือสิ่งที่จะบอกนะครับวันนี้เราจะมาสรุปอันดับของปี
อืม
สองพันยี่สิบ กัน
ใช่
ว่า สิบ อันดับแรกของนาฬิกาชื่อดังนะครับไม่รู้ว่ามันอยู่บนข้อมือของท่านหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน
ว้าว
นะฮะอันดับ สิบ ไอ ดับเบิลยู ซี
ย่อมาจาก
ย่อมาจากอะไรนะจำไม่ได้
ไอ ดับเบิลยู ซี แหละ
นี่ โอเค
ต้องหาไหม
ไม่เป็นไร นี่ตรงนี้
โอเค
กูใส่ให้แล้ว
อันดับ สิบ ครับ ไอ ดับเบิลยู ซี ครับ
โอ้โห
ครองส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับที่สิบ เดี๋ยวเราจะมาไล่กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปลงรายละเอียดทีหลัง
อ่ะได้
อ่าให้ให้คุณทายนะครับ ต่อไปนะครับ อันดับที่เก้า
นะที่ผมพูดผิดไปเมื่อกี้ Tag Heuer
นะครับอ่า
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อนะ
ซึ่ง ซึ่งในอันดับ สิบ และ เก้า เนี่ย เป็นอันดับเดียวกับปี สองพันสิบเก้า
อ๋อ
คือ ไอ ดับเบิลยู ซี และ Tag Heuer ไม่น่าเชื่อนะว่า Tag Heuer นี่เขาหาเงินได้เนี่ยเป็นอันดับเก้าของโลกนะในการขายนาฬิกาเขาอะ
จริง เสียดายแบรนด์ที่ผมชอบไปอยู่อันดับสิบเอ็ด ฮูโบ
อ่าฮูโบอ่า
ผมชอบฮูโบ
ทีนี้มาดูอันดับแปด
อ่ะ
Tissot
ทิสโซ
ใช่ครับอ่า
โอ
นาฬิกาที่แบบว่าแบบว่าเน้นไปทางด้าน
้
sport sport หน่อย
ไม่ไม่ไม่เคยเห็นเลยไม่คุ้นตาเลย
นะครับ คือเขาสลับกันอันดับแปดกันอันดับเจ็ด
ใช่ เจ็ดแปดปี สิบเก้ากับปียี่สิบเนี่ยสลับกัน
ใช่ คือริชาร์ดมิลนี่ไต่อันดับขึ้นมานะ
ครับผม อ่า
คือริชาร์ดมิลอันดับที่เท่าไหร่เนี่ยเจ็ดเลยเหรอ
ถึงแม้ โอ้โห ราคาขนาด
อันดับเจ็ดก็คือริชาร์ดมิลนะครับ
คือคือเขาเขาได้เงินเป็นอันดับเจ็ดของโลกเดี๋ยวไปดูว่าเขาขายกี่เรือน
โอ้โห
การที่การที่ได้เป็นอันดับเจ็ดของโลกเนี่ยได้เงินเป็นอันดับเจ็ดของโลกเนี่ยเดี๋ยวดูจำนวนเรือนที่เขาขายกัน
เขาขายเรือนนึงก็แบรนด์อื่นก็ขายกันหลายเรือนอยู่นะ
หลายสิบเรือนนะ
เอาละครับต่อไปอันดับที่หก
โอ้โห อ่ะครับผมอันดับที่หกครับ
คงตำแหน่งเดิมครับจากปีหนึ่งเก้ามาถึงปีนี้นั่นคือ
ครับ นั่นคือ
เอ พี
ออเดมาบิเย่
โอ้โห
โอ้โห
เอ พี นี่นะครับกองอันดับหกนะครับเอาละครับ
ขายดีเหมือนกันนะ ไม่น่าเชื่อนะ
ก็ไม่น่าเชื่อนะเพราะว่าผมนึกว่ามันจะเป็นนาฬิกาแบบกลุ่ม
ผมนึกว่ามันจะนิช มันจะ
เออแสดงว่ามาแรงมาแรงเขา
เฉพาะทางเพราะถ้า
มาแรงมาแรง
เขาเขาก็ค่อยๆ
ไม่หรอก ถ้า Richard Mille มันขึ้นมาติดได้มันก็
<laughs> แสดงว่าคนนี่มีเงินกันเยอะนะ
เออ
ก็ให้เลือกกันแล้วครับว่าจะขายของแพงขายนี่ไปดูอันดับนี้ดีกว่า
จริงเหรอ
อันดับห้า
อันดับห้านี่ไม่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ
อันดับห้าเนี่ยจริงๆก็
คืออะไรครับ
เป็น เป็นนาฬิกาที่ทางรายการ ยู อี เอ เนี่ยได้นำมานำเสนอ
โอ้โหยืมเพื่อนมาด้วย
เนาะ <laughs> นะครับ เราเคยนำนาฬิกายี่ห้อนี้มานำเสนอแล้ว ปรากฏว่ายี่ห้อนี้ครับ คือ
นั่นคือ
Longines
ลองจิ้น
<laughs> Longines นะครับ
ลูกลูกค้าไม่นั่งไงแล้วอ่านอ่านผิดได้
<laughs> Longines
ลองจิ้นนะ
Longines นี่อันดับห้าของโลกนะ
ขายดีนะรู้ป่ะขายดีเพราะอะไร
เพราะอะไรอ่ะ
ก็พอออกรายการเรา
ว้าว แบรนด์อื่น
นะ
มาได้นะ
อ่า
ไซโก้ฟงไซโก้ไฟนี่ข้อมือผมยังว่างครับช่วงนี้
<laughs> ยี่ห้ออะไรก็ได้ให้ฟรีเอาหมดนะเดี๋ยวรีวิวให้
เออใส่หมดแล้วนาฬิกาข้อมือผมยังว่างอยู่
เปิดแอร์อยู่นะ
ใส่สองข้างเลยนะ
เอาละ
<laughs> นี่ใส่สองข้างเลยนะ
เฮ้ยคุณยู อ้าวนั่นหมายความว่า
หมายความว่า
เหลืออยู่แค่สี่อันดับ
อืม
เอ พี ไปแล้วถูกไหม
อ่า
อันดับที่สี่ควรจะเป็นอะไรดีที่ใช้มิวไปแล้ว
ริชาร์ดมิลไปแล้ว
โอ้โหเป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจพวกคุณหรือเปล่า
เป็นแบรนด์ที่อยู่เป็นความฝันของคนไทยหลายๆคนที่อยากจะสัมผัสกับนาฬิกายี่ห้อนี้
อุ้ย
รุ่นพี่คุณใส่อ่ะคุณยู
<laughs> ใส่เข้าสภาด้วย
วันนวลเหรอ
ใช่
นั่งบนหัวโต๊ะเลยนะ โอเคนะครับก็อันดับที่สี่เป็นปาเต้ครับ
โอ้โห
ปาเต้อันดับสี่ไม่รู้ขายกี่เรือนกันนะได้เงินอันดับสี่
อืม
เอาเราสิแล้วทีนี้คุณนึกออกไหมครับเหลือแค่สามอันดับ
สามอันดับ
สามอันดับ
เอาง่ายมันมันมันต้องมีโอเมก้ามี
สามอันดับ
Rolex หรือเปล่า
มีอยู่แล้ว
มันควรจะมีอยู่แล้วแหละถูกไหมแต่แต่คุณงงไหมว่าอีกอันหนึ่งอะไร
เอออ่าแต่อีกอันหนึ่งอะ สวอตเปล่า
เออนั่นดิใช่สวัสดิ์หรือเปล่า
อ่า
อ่ะไม่รู้
เฉลยเลยครับเฮีย
อ่าผมข้ามอันดับสามไปก่อน
เอ้า
<laughs> เก็บไว้ดูท้ายรายการ <laughs> อันดับสองก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเป็น
โอเคอันดับสองครับ นาฬิกาสุดรักของเฮียโชคครับ
โอปิก้า
โอเมก้า
ว้าว
นาฬิกาที่เฮียโชคเฝ้ารอ
สนุกปี
ซาโนปี้แต่ไม่ได้ เลยงอนว่าจะย้ายค่ายไปซื้อโรเล็ก
<laughs>
โอ
ทั้งหมดแล้วอ่า
้จะขายทิ้ง
ฝากถึงผู้บริหารด้วยนะครับโอเมก้านะครับ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก็ได้
อ้าวเหรอ <laughs> ต่อไป
เป็นคนแบบเนี้ย
โอเมก้านี่อันดับสองของโลกเลยนะ
อ่า
ก็ไม่แปลกนะ
อ่า
ก็ไม่แปลกนะครับ
ต่อไปครับอันดับหนึ่งครับ
ส่วนอันดับหนึ่งก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไร
ล็อกผล
เพราะรายการ ยู พี เค เรานำเสนอนาฬิกายี่ห้อนี้มาโดยตลอด
โอ้โห
ก็เลย
จึงจึงทำให้นาฬิกายี่ห้อนี้
ขายดีสัสๆนั่นคือ
ได้แชร์ market เป็นอันดับหนึ่งของโลกในปีสองพันยี่สิบ
นั่นคือ
นั่นคือ Rolex
โอ้โหเขาบอกเขาบอกแกนไซโก้ฮาเลย
<laughs> อ่ะอันดับสามอันดับสาม
อันดับสามอ่ะให้บอกเลยนะครับขึ้นต้นด้วยตัว C
คาซิโอ
เอาอันนี้ก็อันนี้คือเขาเหมือนเขาไม่เอานาฬิกาญี่ปุ่นมาจัดนะเป็นนาฬิกายุโรปอย่างเดียวเลย
อ่าใช่
คือ Cartier
คาเทีย
อื
ไม่น่าเชื่อนะแล้ว
ม
นี่
Cartier แล้วผมจะบอกนี่คุณดูดูข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสี่ปีย้อนหลังเนี่ยอันดับหนึ่ง
อ่าอ่า อ่า อ่า
สอง สามเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยนะ
จริงๆสามอันดับแรกนี่คือล็อกผลมาตลอดเลยนะเป็น Rolex Omega Cartier
Rolex Omega Cartier
แต่อันดับสี่เนี่ยสามปีสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเนี่ยยังเป็น
อันดับ
Longines
ใช่เมื่อ
แล้วพอมายี่สิบเนี่ยร่วงเลย
Longines ถูก Patek Philippe แซงขึ้นมา
อืม
นะครับโอ้โหฟังดูแล้วก็สรุปนะครับว่านาฬิกาที่ขายดีที่สุดเราไม่อยากรู้ไหมครับว่า Rolex เนี่ย เขาขายได้เงินเท่าไหร่
และกี่เรือนอ่า
นี่ อ่าเราอยากรู้เราอยากรู้ไปดูข้อมูลเราไปดูข้อมูลดิบกันนะครับ
เราไปดูกัน
ข้อมูลดิบ
โอ้
ข้อมูลข้อมูล
นี่ผู้บริหาร Rolex ส่งให้เฮียเลยเหรอครับ
ส่งมาล้วนๆเอามาจาก Facebook นี่แหละเขาแชร์กันมาก็เลยคอปมาทำรายการ
<laughs>
สุดยอด
นี่ครับมาดู เมื่อกี้เราบอกว่า Rolex ขายได้กี่เรือนใช่ไหมครับ
อ่า
โดยประมาณนะตัวเลขเป็นตัวเลขกลมๆไม่ได้เป็นตัวเลขหน่วยย่อย
ครับผม ครับผม
ให้ทาย คุณมี Rolex ไว้ใส่เป็นนาฬิกาแห่งความภาคภูมิใจ
ในปีสองพันยี่สิบ
แต่คุณรู้ไหมว่าปีเดียว
อืม
Rolex ขายนาฬิกาไปทั้งหมด แปดแสนหนึ่งหมื่น เรือน
แต่คำว่าโคตรโหลอะ
โคตรโหล
สวัสดเหรอ
ในใน
<laughs>
ในขณะที่ Richard Mille เนี่ยซึ่งทำรายได้เป็นอันดับเจ็ดของโลกเนี่ยขายไปเพียงแค่
อ่า
สี่พันสามร้อย เรือน
สี่พันเรือน
ให้นึกภาพ
กับ แปดแสนโห
นึกภาพนะแปดแสนเรือนกับ สี่พัน เรือน คือรายได้เนี่ยห่างกันอยู่ประมาณหกอันดับ
เทียบถ้าเทียบไปเห็นภาพเหรอ
เออ
ผมเคยได้ยิน
พันเทียบเหมือนประชาชนชาวจีนกับประชาชนชาวไทยอ่ะ <laughs> สิบล้านกับพันล้านเลยงั้นอะ
<laughs> ว่าโอ้โหแบบ
ก็แต่ก็ไม่แปลกนะ
คือ
เพราะว่าเขามีคำกล่าวว่า Richard Mille ก็คือ a bucket of Rolex
เออ
อ่
อ๋อใช่
คือ
า
ใช่
เรือนเดียวอะเท่ากับ Rolex ทั้งตะกร้า
เอาตะกร้าหนึ่งไปหลอมๆได้ได้ริชาร์ดผม
เป็นเป็นกระบุงกระบุง
ราคา
พูดถึงผมไม่อยากจะรู้เหมือนกันว่านาฬิการิชาร์ดมันทำยากแค่ไหนวะถ้าพูดถึง
ไว้มันมันยากมันยาก
หรอมันยากมากหรอ ผมเห็นวัสดุก็เป็นวัสดุสมัยใหม่
ผมว่าตอนทำไม่ยากมากนะเฮีย
อ่า
ตอนตัดใจซื้ออะยากกว่า
มันมันมันประกอบมือแล้วมันมีแบบร้อยผมอยากเห็นอยากเห็นลองของจริงมากเลย
แล้วโรเล็กเราโรเล็กประกอบตีนอ่ะคุณอยู่
เราเลยหลับตาไป
<laughs> ก็มือเหมือนกัน
เราเลยหลับตาต่อ
เออยิ่งแกไซโก้ผมนี่ละเอียดมากกว่าจะประกอบได้
พวกนี้มันก็เป็น มันก็เป็นเรื่องของแบรนด์ positioning แล้วก็ story นะผมว่า
ใช่ใช่
อ่ะเรามาดูเรามาดูมาดูอันดับที่ Rolex ดีกว่าว่า
ที่เฮียชอบอ่ะ
ไอ้ที่บอกว่าแปดแสนเรือนเนี่ยนะครับคือก็เอางี้
อืม
Rolex ครับกินส่วนแบ่งเท่าไหร่ของตลาด
อ่าอ่า
ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
โอ้โห
ถ้าสมมุติเงินเงินในตลาดนาฬิกาหรูเนี่ย
อืม
ใช่ป่ะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งอะ Rolex เอาไปยี่สิบห้า
โคตรเยอะเลย
หนึ่งส่วนสี่ของโลกอ่ะ
แล้วอันดับสองอะครับอ่ะแล้วแล้วโอเมก้ามันกี่เปอร์เซ็นต์เฮีย
ก็ไม่แปลกใจ ทิ้งโอเมก้าเยอะเหมือนกันนะโอเมก้าเนี่ยได้อยู่ที่ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
สิบหกเปอร์เซ็นต์
ของตลาด
อืมต่างกัน
โคตรเยอะเลย
นะครับ
หนึ่งกับสอง
ต่างกันเยอะมากเลยนะ
หนึ่งกับสองต่างกันเยอะมากนะ
เออ แล้วก็ก็ไล่ๆเรียงลงไปอ่ะนะครับ
อันนี้ดีกว่าแต่ถ้าเราคิดว่า Rolex เนี่ยเยอะแล้ว
อ่า
เรามาดู Longines ดีกว่าครับ
อ่า Longines ที่บอกว่าเขาขายรายได้ติดอันดับห้าของโลกนะถ้า Rolex ทำแปดแสน Longines ทำสองเท่า หนึ่งล้านห้าแสนเรือน
ลองจิ้นเป็นคนขยันแหละ
ลองจินขายไปหนึ่งล้านห้าแสนเรือน
นี่เรารีวิวให้แค่ไม่กี่คลิปขายไปล้านห้าโอ้โห
<laughs> จะพูดเนาะ
ล้านห้านี่ไม่รู้เป็นไฮโด้รคอมเพรสที่เรารีวิวไปแล้วเจ็ดแสนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
โอ ถ้าเทียบกันคือเทียบง่ายๆคือประชากรหนึ่งในหกของไทยใส่ Longines เลยนะ <laughs> เดี๋ยว
คือ
เดี๋ยว Longines ครับ Longines ครับเลย
ก็แสดงให้เห็นว่าเอาจริงๆเนี่ยในในบรรดา top brand เนี่ยถ้าถ้าเดินในยุโรปหรือทั่วโลกเนี่ยเราจะเห็นนาฬิกาที่อยู่บนข้อมือเป็น Longines นะโอกาสเห็นเยอะเนาะเยอะกว่าเยอะกว่ายี่ห้อ
โอ้โห
เอาโอเมก้าเฮีย
อื่นๆนะ
โห
โอเมก้าเนี่ยยังยังแค่ ห้าแสนเรือนนะครับ
ก็หนึ่งหนึ่ง
อุ้ยน้อยกว่า Rolex อีกเหรอ
โอเมก้าเนี่ยผลิตห้าก็ห้าแสนเรือน
โอ้
อืม เนี่ยมันก็มันก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจส่วนส่วน
เชี่ย
Cartier เนี่ยก็ สี่แสนเก้าหมื่น เรือนที่ได้ขายได้ คือ Patek Philippe เนี่ยคนทั้งโลกเนี่ยปีที่แล้วซื้อกันไปแค่
อ่า
ห้าหมื่นสามพัน เรือน
อ
แต่ Rolex เนี่ยซื้อไป แปดืแสน
ม
เป็นคนจีนไปแล้ว เจ็ดแสนเก้าหมื่น
เป็นคนไทยหรือเปล่าคนไทยก็น่าจะซื้อเยอะอยู่
แฟนรายการเราก็ซื้อไปแล้วประมาณ สองสามพัน เรือนนะครับ
แล้วผมเห็นอีกตัวเลขหนึ่ง
เดี๋ยวตรงไหน
เอ พี
เอ พี เออกี่เรือนวะ เอ พีจะขายได้เยอะไหม
สี่หมื่น
ไม่เยอะหรอก
เอพี เนี่ยขายแค่ สี่หมื่น เรือนนะ แสดงว่าราคาต่อเรือนนะมันต้องเฉลี่ยมันต้อง เอ พี เนี่ยต้องราคาสูงแน่เลยที่ขายได้
ใช่ใช่ใช่
ลองไปดูราคาเฉลี่ยต่อเรือนนะครับ Rolex นะครับอยู่ที่ราคาประมาณ
อืม
เก้าพันแปดร้อย ฟรังสวิสนะครับหนึ่งฟรังสวิสกี่บาทวะตอนนี้จำไม่ได้แล้ว
อืม แต่แต่พอตัดภาพมาเป็นอ่า
ดิฉันมิว
ริชาร์ดมิล
เฉลี่ยเรือนละ หนึ่งแสนแปดหมื่น ฟรังสวิส ก็ก็ใช้ได้
ฟังมันเท่าไหร่ห้าป่ะห้าสิบบาทป่ะ
ตอนนี้หนึ่งฟรังกี่บาทวะ
ห้าสิบหกสิบประมาณนั้นมั้งจำไม่ได้ละ
แบบว่า ตัวเลขนี่ออกมาเดี๋ยว เอ พี เอ พี ก็ถือว่าราคาเฉลี่ยต่อเรือนนี่หรูนะ เดี๋ยวดูก่อนเราดู
อืม
เอ พี ก่อน เอ พี เฉลี่ยต่อเรือนนี้อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
นี่หลังสุดสามหมื่น
โอ้แพงแพงกว่า Rolex เยอะเลย
ใช่
อืม
Rolex เก้าพันอันนี้สามหมื่น
อย่างที่บอกว่าอ๋อ เอ พี พอรุ่น entry level ของ เอ พี ก็แพงแล้วเนาะ
ใช่
ไม่เพราะอ่า
เอ พี กับ Patek Philippe ราคาเนี่ยเฉลี่ยต่อเรือนเท่ากัน สามหมื่นสี่ สามหมื่นห้า
ก็ที่เมือง
อยู่ใน
เมืองนอกเขาก็จัด เอ พี กับประเทศกลุ่มมันใกล้ๆกันเออใช่
กลุ่มเดียวกัน ใช่ไหม โอ้ Longines นี่เหนื่อยหน่อยนะ ขายเฉลี่ยเรือนละหนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยฟรังก็
แต่เขาขายเป็นล้านเรือน
ขายไปล้านห้าแต่ว่าประสบความสำเร็จ
เป็นคนขยันไงเออ
แต่ว่าประสบความสำเร็จ Longines ก็เป็นถือว่าประสบความสำเร็จนะ
ขาย
เป็นคนขยันน่ะ
ถ้าเทียบถ้าเทียบกันมันขายเยอะมากหนึ่งล้านห้าแสนเรือนเนี่ย
เนาะ เออ
โอ้โห
ผมไม่แปลกใจแล้วทำไม Longines ถึงขายผ่าน Lazada
มันเยอะนะ
เขาขายดีอ่ะ เออ
จริง
แต่อย่าง TAG Heuer นี่ก็งงเหมือนกันนะผมไม่คิดว่า TAG จะมาติดอันดับ top สิบนะเนี่ย
อ๋อโอ้
และนาฬิกาที่ขายได้มากเรือนที่สุดในโลกของปีที่แล้วคือ สามล้านหนึ่งหนึ่งแสนเรือน ให้ทายขึ้นต้นด้วยตัว S
เยอะกว่าลงจิ้น
สวอตแหละ
ใช่
ใช่ครับ นั่นคือ Swatch Swatch นะครับ
โห อ่า
Swatch เฉพาะคำว่าแบรนด์ Swatch นะ
อืม
อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลก
ไอนาฬิกาพลาสติกพลาสติกนั่นนะ
อ่านาฬิกาแบบ
โหแต่ถ้าเทียบกันแล้วกับ Longines อะ Longines มันก็เก่งนะ
ก็เก่งอ่ะ
นึกสภาพอยู่นาฬิกาไอ้สวอตเนี่ยมันมันไม่กี่พัน
อ่า
อ่า
แต่ขายได้สามล้านแต่ Longines ก็หลักหมื่นแต่ขายได้ล้านห้าเลยนะ
อ่า Longines เนี่ยหลักหมื่นหลักแสนแต่ขายได้ล้านห้า
เชี่ยโหดว่ะ
สวอตโหดอ่ะ
นี่ผมว่าความจริงเนี่ยผมว่า Longines เนี่ยกำลังดีนะ ผลิต ผมไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วแบบ อันนี้มันคือจำนวนที่ขายได้แต่ว่าเราไม่มีข้อมูลว่าเขากำไรเท่าไหร่เราไม่รู้
อืมก็ใช่ก็ใช่ โอ้โหแต่แม่งเถื่อนมากเลยนะ
แต่ว่า ผมว่าราคาต่อหน่วยแล้ว คูณจำนวนนะ
ขอดูหน่อย
Rolex คือ ทิ้งเบอร์สองมาไม่เห็นพูดเลยนะ
เออเจ๋ง คือถ้ามาดูความนิยมอย่างเงี้ย เราเห็นเลยว่าแบบ แล้วมีความนิยมเขาเรียกว่าอะไรวะ ความความสำเร็จในการทำเนาะ
ส่วนแบ่งการตลาดอ่า
สุดท้ายการโกยเงิน Rolex เขาโกยเงินไปมากที่สุด
เพราะว่าอย่างริชาร์ดมิล ต่อหน่วยมันสามหมื่นใช่ไหมแล้วก็ขายได้หลักพัน
อืม
เพราะฉะนั้นเวลามันคูณ ขายเก่งแค่ไหนคนซื้อก็น้อย นะแต่เทียบกับ Rolex อะราคา
ใช่ใช่
เทียบกับ Longines เงี้ย ขายได้น้อยกว่าเท่าหนึ่งนะแปดแสนกับล้านห้าแต่พอคูณจำนวนราคาไปอะจำนวนกับราคาโอ้โห Rolex แทะทิ้งทิ้งเบอร์สอง
ใช่
Rolex โอเมก้าเนี่ยทิ้งยอดเงินเนี่ยคือครึ่งหนึ่งเลยนะ
ทิ้งไปเยอะเยอะมากเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหมโห
กับแปดเปอร์เซ็นต์โอ้แต่ถ้าเท่าที่ดู
ทิ้งห่าง
Richard Mille เป็นเป็นนาฬิกาที่ราคาเฉลี่ยแพงที่สุดในโลกแพงชิบหาย
เออมัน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 ไม่มี
คนอื่นเขาอย่ามากก็หลักหมื่น
มันไม่มียี่ห้อไหนที่แบบแพงกว่านี้แล้วนะใน
กดไปแสน
ในตารางห้าสิบอันดับแรกของเราเนี่ย
แสนฟังเย็ดเค โคตรแพงเลยนะก็ประมาณนี้
ก็ ก็ ก็คงได้คำตอบกันแล้วนะ เพราะถ้าดูจากเทรนด์เนี้ยผมก็เชื่อว่า Rolex ก็ยังคงครองเบอร์หนึ่งของส่วนแบ่งการตลาดไปอีกนานนะครับ
ครับผม
ผมว่า
นานนะครับ
Rolex นี่ข้ามคำว่านาฬิกาไปเรียบร้อยแล้วแฟนคลับเขาเหนียวแน่นยาวนาน
โอ้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดยอดสุดยอด
ใช่ คือมัน มันมีเดี๋ยวยังไงพวกข้อมูลนี้นะครับ ก็จะถูกไปหาเอาใน Facebook
ไม่เดี๋ยวเราก็
ดู ดูคลิปเราก็รู้แล้วไง
ดูคลิปเราก็รู้แล้ว
อ๋อข้อมูลนี้มาจากไหน
เออ
เออ เดี๋ยวหาว่า เอาแล้วใครเป็นคนเก็บวะ
อ่าครับผมข้อมูลไหนครับเฮีย
อ่า มาจาก Morgan Stanley นะครับ Research
ใคร
นะครับ ไม่รู้จัก <laughs> เหมือน Morgan Stanley เนี่ยทำทำ
<laughs> หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
research เกี่ยวกับ business เยอะมากนะ
อ่า
อ่า และเป็นองค์กรหน่วยงานปรึกษาชั้นนำนะครับ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบไม่ผิดหวังที่ชงไป
ก็ โอ้โห ก็แบบนะ ก็ฝากไว้เป็นข้อมูล รู้ไว้ใช่ว่า
เออ
นะครับเสียดาย
อ่ะแถมแถมวันนี้ไปช็อปมาเป็นไงบ้าง
ใส่บาร์ อ่ะ
เออ วันนี้ไปช็อปมานะ จะบอกว่า Rolex เขาก็ position ตัวเองใหม่นะ
อืม
ตอนนี้ผมได้ไปสำรวจข้อมูลจากตัวแทนในประเทศไทยสองเจ้าแล้ว
สมมติข้อมูล
พูดเป็นเสียงเดียวกันจริงๆว่าทุกวันนี้คุณลองเดินเข้าไปในช็อป
ว่า
Rolex ประเทศไทยก็ได้
อืม ครับ
คุณลองเดินเข้าไป ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคุณก็จะเห็นไอ้พวกนาฬิกา Datejust หรือนาฬิกาของผู้หญิงทั้งหลายแหละเนี่ยวางอยู่ในกระจาดเป็นแผงให้เลือก
อืมอืม วางแผงเลย อืมอืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยพอคุณเข้าช็อปเนี่ย
อืม
บางช็อปถ้าเป็น display แบบไหนเนี่ย
อืม
จะโชว์แค่ไม่กี่เรือนแล้วนะ ในโต๊ะโต๊ะหนึ่งเนี่ย
อืม
เหมือนเวลาคุณเข้าเดินช็อปพวกนาฬิกาแพงๆ พวก Patek Philippe พวกอะไรเงี้ย
ครับ
จะโชว์แบบไม่โหลแล้วอะ
ครับ
เออ ผมก็ถามทั้งสองเจ้าเนี่ย dealer ทั้งสองเจ้าก็ให้คำตอบมาเหมือนกันหมดเลยว่าตอนนี้ Rolex กำลังพยายามจะ positioning นาฬิกาตัวเองเนี่ยให้ขึ้นไปอีก
อืม
เขารู้อยู่แล้วว่า Rolex Sport เนี่ยหายากคิวห้าสิบหกสิบปีเนี่ยมีอยู่แล้วนะ
อืม คิวห้าสิบหก
Daytona อย่างเงี้ยที่ฝรั่งเนี่ยนะครับ
ปี
แต่ตอนนี้กำลังจะ position นาฬิกาคลาสสิกของตัวเองอย่างเช่น Datejust อย่างเงี้ยให้ขึ้นไปหายากเช่นเดียวกัน
โอ้
ต่อไปเนี้ยผมก็กำลังบอกว่าคนที่มีครอบครอง Rolex อยู่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตาม อนาคตทาง Rolex เองพยายามจะ position ตัวเองขึ้นไปแล้ว
อ
เรียกืว่า
ม
ทุกเรือนคนที่ได้ใส่ Rolex ทุกเรือนต้องมีความภาคภูมิใจ และไอการซื้อพ่วงซื้ออะไรพวกนี้จริงๆ Rolex พยายามจะ strict อยู่แล้วเราจะไม่ให้แล้วนะนะครับ แล้วก็ส่วนลดที่เคยได้เป็นมาตรฐานในช็อปอย่างเช่น
อืม
ไปซื้อแบบนาฬิกาผู้หญิง lady Datejust แล้วได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต่อไปเนี้ย
อืม
Rolex กำลังทำนโยบายว่าจะไม่ให้มีส่วนลดอะไรเลย
อื
นะครับ และอีกหน่อยอาจจะไม่เข้าร่วมส่วนลดพวกบัตรเครดิตอะไรแล้วด้วยซ้ำเพื่อให้แบบ
ม
positioning ตัวเองให้ขึ้นไปแบบเป็นระดับ top โลกจริง
ส่วนแบ่งเขาเหลือเยอะเขาแบ่งให้เพื่อนหน่อย <laughs> ก็อาจจะลดจำนวนลงไงเขาแบ่งแบ่งให้โอเมก้าบ้างอืม
ก็ ก็ก็อันนี้คือความจริงนะ แต่ก็คงยังไม่เร็วๆนี้หรอกก็
เดือนดานเดือนดาน
ค่อยๆเปลี่ยนแปลง
นะก็ประมาณนี้
นะครับ ใช่
อืม
อ่า
ก็วันนี้ก็ได้ เนี่ยมาแบ่งปันสิ่งที่เรารู้เรื่องมาก็เลยมาเล่าให้ฟังอีกทีนึง
ผมเสีย
ให้ทำตัวให้กับเป็นสื่อชั้นนำ
ผมเสียดายผมเสียดายไม่มีแบบ Grand Seiko ของผมอยู่ในนี้แบบว่าเอามาเปรียบเทียบด้วยว่า
ไปหาไปหาเดี๋ยวก็มี
ว่าส่วนแบ่งการตลาดของนาฬิกาญี่ปุ่นเนี่ยได้เท่าไหร่
น่าจะนะฮะเขาน่าจะทำแหละเฮียนะ
นะ เขามีสวัสดเนี่ยคุณรู้ไหมว่า Casio Citizen เนี่ยได้เท่าไหร่
อ
อ่ะเราก็ไม่รู้
ืม
เฮียเขาน่าจะมีแหละแต่ไม่ติด
แต่ไม่ติดอันดับนะ
ตอนเล่นเราเล่น
ไอ้แบบว่า
ไม่ถึงขนาดนั้นผมว่าน่าจะทำเฉพาะที่เขาถนัดอะ
น่าน่าติดนะมันก็ขายดีนะ
อ่า
อืมมันอาจจะเป็นข้อมูลลึกๆไป
ในการโซนยุโรปนะ อืม
โอเคนะก็ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา UHereHere ด้วยครับผม
เอาไม่ใช่เจตี้เหรอ
เฮียตี้ก็นั่นแหละ
<laughs>
เป็นกำลังใจให้เฮียตี้ด้วย ทุกวันนี้เฮียตี้จะกินจะนอนก็ดูยอด Subscribe <laughs> นะก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาเรื่องอะไรมาฝากก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีคร
สวัสดีคร
ับ
เดี๋ยว
ับ